มาครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนชอบดูรีวิวเสื้อ OVP Overprint ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแบรนด์ Centurion นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่าข้างในนะคะ detail story เป็นยังไงพิเศษยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเลย ข้างในก็ตัวนี้เป็นไซส์ XS นะคะ ข้างในจะเป็นกล่องเปิดแบบนี้จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขนมจะให้ดู จริงๆอ่ะอันเนี้ยแอบเปิดแล้วจะมีถุงซิปข้างในอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดมาก็จะเจอนี่นะคะเป็นตัวเสื้อ ตัวนี้นะคะน้องเป็นลายมังกรนะคะ เป็นลายมังกรไฟ คือสำหรับคนชอบโทนไฟโดยเฉพาะเลย อันนี้คือป้ายห้อยนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ XS นะ ให้ดูคอนะคะ คอทำดีนะทุกคน Make in Thailand นะคะ เสื้อ OVP แต่ละตัวจะมี story ที่แตกต่างนะคะ แบบตัวนี้ทำแนวมังกรทำแนวโทนไฟทำแนวแบบดุดุเดือดเดือดนะคะ เหมาะสำหรับคนชอบโทนร้อนใครเห็นก็ต้องรู้สึกว่าร้อนแรงอะไรแบบนี้ ให้ดูลายหลัง ลายหลังคือแบบเป็นไง มังกรพ่นไฟคือสวยมากทุกคน ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาเสื้อ OVP Overprint นะคะ แล้วสนใจไม่รู้จะเลือก เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้จะเลือกแบรนด์ไหนนะคะ ก็ฝากแบรนด์ Century นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Limited Edition ผลิตแค่ 60 ตัวนะคะ ฝากด้วย ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอรีวิวง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เลย